สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการเข้าท่า Headstand นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ Headstand เราจะเริ่มจาก ให้เรานั่ง ทับส้นเท้า หัวเข่าอยู่ในแนวชิดกัน ยืดแนวลำตัวให้ตรง จากตรงนี้ ให้เรายืดแขนออกมานะ มือขวา จับบนข้อศอกซ้าย มือซ้าย จับบนข้อศอกขวา แล้วเราวางศอกลงไป ตรงด้านหน้า ไม่ต้องเอื้อมนะคะ วางศอกลงไปด้านหน้าหัวเข่า จากตรงนี้เราจะค่อยปล่อยมือออกแบมือ พอแบมือเสร็จให้เรายกข้อศอกขึ้นนิดเดียว ขยับข้อศอกเข้ามาด้านใน แล้วกดเนื้อข้อศอกออกไปทางด้านข้าง ประสานมือ เวลาประสานมือ ให้นิ้วก้อยข้างที่ถนัด โผล่เข้ามาด้านในฝ่ามือ 1 นิ้วนะคะ หมายถึงว่านิ้วก้อยจะเข้ามาข้างในฝ่ามือของเรา จากตรงนี้ให้เราวางสันมือที่พื้น โดยที่เราจะไม่หงายฝ่ามือ ฝ่ามือจะต้องคว่ำ แล้วเปิดนิ้วโป้งไว้ จากตรงนี้ถ้าเราศอกได้ตำแหน่งที่ดีแล้ว เราค่อยวางศีรษะก็คือ กลางกระหม่อมกลางศีรษะ โดยการ วาง กลางกระหม่อมลง แล้วโก่งสะบัด ให้เราจิกปลายเท้า แล้วโด่งก้นขึ้น ขายืดตึงข้อศอกกดไว้แน่น แล้วเดินปลายเท้า เข้ามา ให้แนวสะโพก ล้ำหัวไหล่ จากตรงนี้เราจะยก ขาขึ้นทีละข้าง โดยการพับเข่าข้างหนึ่งเข้ามาชิดอก อีกข้างหนึ่งค่อยๆ พับเข้ามา พอพับเข้ามาได้แล้วตัวเราจะรู้สึกลอยๆ นะ ให้เรายกเข่าขึ้นนิดเดียว นะ เราจะยังไม่ขึ้น ในแนวขานี่เรายังไม่ชี้ขึ้นไปบนเพดานนะ ให้อยู่แบบนี้ ประมาณ สัก5ลมหายใจก่อนก็ได้ พยายามหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกให้ยาวๆ ไม่กลั้นหายใจนะ จากตรงนี้เราจะรู้สึก เหมือนลอยๆ นะ แล้วเราค่อยวาง ทีละข้าง ลงมา แล้ววางเข่า คนที่ยังไม่เคยทำให้เราพักในท่าเด็ก ทุกครั้ง ที่เราทำในท่า Headstand ให้เราพักทุกครั้งในท่าเด็ก เป็นการปรับ ความดันโลหิตของเรา แล้วเราค่อย ดันตัวขึ้นมา เดี๋ยวครูจะทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้ครูจะหัน หานักเรียน ให้เรานั่งทับส้น หัวเข่าอยู่ในแนวชิดกัน ยืดแขนออกมาด้านหน้าเสมอหัวไหล่ มือขวาจับบนข้อศอกซ้าย มือซ้ายจับบนข้อศอกขวา จากตรงนี้วางศอกลงมา วางศอกลงมาไม่ต้องเอื้อม วางลงมาที่ตรง เหนือหัวเข่าเล็กน้อย หงายฝ่ามือวางลง จากตรงนี้ให้เรายกศอกขึ้นเล็กน้อย แล้ว บีบศอกเข้ามา เล็กน้อย วางศอกลงพื้น แล้วกดเนื้อศอกออกไปด้านข้าง พอกดออกไปด้านข้างเราจะไม่ขยับศอกแล้วนะคะ ฝ่ามือมาประสานกัน แล้วฝ่ามือที่ประสาน นิ้วก้อย จะ โผล่เข้ามาด้านในฝ่ามือเรา1นิ้ว เป็นนิ้วก้อยที่ เราถนัดแล้วแต่คนความถนัดของแต่ละคน นิ้วโป้ง ให้เราชี้เอาไว้แบบนี้ แล้ววางสันมือลง จากตรงนี้ ให้เราเอากลางกระหม่อมศีรษะ เข้ามาในฝ่ามือของเรา โดยที่นิ้วโป้งฝ่ามือจะโอบด้านหลังศีรษะเราไว้ ดูนะ ประมาณแบบนี้ ทีนี้เราจิกปลายเท้า แล้วโด่งสะโพกขึ้น ช่วงโด่งสะโพกให้เราเขย่งเท้าเยอะๆ เขม่วท้องแล้วเดินปลายเท้าเข้ามา พอเดินปลายเท้าเข้ามาเราจะรู้สึกถึง ก้นจะโด่งขึ้นสะบักให้เราโก่งสะบักไว้นิดหนึ่งนะ จากตรงนี้ข้อศอกกดแน่นไม่ขยับแล้วนะ พับเข่าเข้ามาหนึ่งข้าง แล้วก็ค่อยๆพับอีกหนึ่งข้าง ขาพยายามให้ชิดกัน เข่าชิดกัน จากตรงนี้ยกเข่าขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้ สะโพกก็คือข้อพับข้อต่อสะโพกมีการเปิดขึ้น แนวกระดูกสันหลัง ก็จะอยู่ในแนวตรง จะไม่งอ อันนี้อยู่ที่สรีระของแต่ละคน วันนี้เราทำแค่ครึ่งเดียวนะ ทีนี้ ถ้าอยู่กับลมหายใจไม่กลั้นหายใจ เราจะอยู่ได้สักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยลง วางขาลงไปทีละข้างค่ะ แล้วก็นั่งทับส้น มือวางไว้ด้านข้างสะโพกหงายฝ่ามือ พักในท่าเด็ก สักพักหนึ่ง ค่อยดันตัวขึ้นมา โอเค ลองทำดูนะคะ ถ้า สำหรับผู้ฝึกใหม่ ครูแนะนำให้ทำ เข้ากำแพง เพื่อความปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ